ไม่ใช่คนเหงา แต่ก็เข้าใจ จะไม่ให้เหงามันคงไม่ง่าย เธอยังเหงาหรือเปล่า ตั้งแต่วันนั้น ตั้งแต่เลิกกัน ที่จริงแล้วฉันก็ยังไม่ค่อยชิน แต่ว่าฉันก็พออยู่ไหว แต่ก็มีบางทีที่เพ้อคิดขึ้นมา คิดขึ้นมาในใจ ไม่รู้ใจเรายังตรงกันอยู่ไหม เธอกำลังคิดถึงใคร อาจเป็นฉันก็ได้ก็ฉันคิดถึงเธอ เรายังมีใจตรงกันอยู่ไหม เราอาจจะรักกันไม่ได้ แต่ฉันก็ยังคิดถึงเธอเสมอ ไม่ใช่ความเหงา ไม่ได้อะไร ก็แค่เป็นเสียงของความในใจ แค่เท่านั้นจริงๆ หากบังเอิญเรา ได้เจอหน้ากัน ก็แค่อยากยิ้มให้เธอสักครั้ง ไม่ได้หวังอะไรกว่านั้น แต่ถ้าความบังเอิญไม่ให้เราเจอกัน ฉันก็พอเข้าใจ ไม่รู้ใจเรายังตรงกันอยู่ไหม เธอกำลังคิดถึงใคร อาจเป็นฉันก็ได้ก็ฉันคิดถึงเธอ เรายังมีใจตรงกันอยู่ไหม เราอาจจะรักกันไม่ได้ แต่ฉันก็ยังคิดถึงเธอเสมอ